สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ โอ้โหเว้ย วันนี้เรามาดูสำนัก ส.กงสุลหน่อยสิ ยะ มาก่อน ว้าว เร็วจัด อยู่กับงานลอกนาครับ โอ้โห แหม โคมัตสุนี่มันก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ หน้าดินสวยแท้ แบบนี้มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนี่ เต็มครับ โอ้ 8E ตัวแรง เอาเฮ้ย กระโปรงเหียนแล้ว สงสัยจมหรือเปล่า แล้วก็แมคโครดันใช่ไหม ขาดหมดแล้ว นานละ เอ้ย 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 โอ้ เร็วเอาเรื่องอยู่นะ โคสุ PC 130 รุ่น 8 ครับ นี่ครับ รับหน้าที่ควบคุมคอนโทรลโดยอาจารย์คริส โอ้โห เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง เดี๋ยวมาดูฝีมือการลอกนาของเขา ดับดะดับดะเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห รถดำกี่คันไม่รู้ครับ ผู้หน้าดินสวยมากเลยอะ แบบนี้ก็ไม่พอขายแล้วครับ ไอ้ โอ้ ฝีมือการลอกนาครับ ศิษย์หลวงพ่อเข็ม <laughs> หาคลิป แหมทำไปทำมาก็ฝีมืออยู่เด้นี่ล่ะ ไปไปมามาเอ้ยมันลงมาเว้ย
เราวิ่งช้าแท้
ฮะ
เราวิ่งโคตรช้าเลย
หกล้อกี่คัน เอาทำไมไปนู่นด้วยไปนี่ด้วยอ่ะ
ไอ้นี่ไปเปิดงานแปลงมั้ง
เยอะมีงานแปลงอีก ว้า หน้าดินสวยมากเลยแบบนี้ไม่พอขายแน่นอนอ่ะ โอ้วันนี้เกือบหมดเลยนี่หมดไหมไม่หมดแล้วเนาะ
เกิดแล้ว
ย้ายนี่
เรา
ลอกตรงไหน
ข้างๆเรา
ไหนลอกตรงไหน อ๋อลอกแถวๆนี้อีกว่าหาหน้าดินลอกยากแล้วทุกวันนี้
ซื้อดิ
เอาซื้อด้วยเหรอเนี่ย
มีแต่ซื้อหมดแล้วดินสระดินไรก็ซื้อหมดแล้ว
อู้เมื่อก่อนไม่ต้องซื้อเนาะ ทุกวันนี้ได้ซื้อแล้ว
วิ่งราคา29ดิ
อ๋อ เอามาแล้วฮะ เจ้าทองหรือไอ้ทองนั่นเอง ฉายาที่เรียกติดปากของปาซุน ยังมีชีวิตรอดอยู่ถึงทุกวันนี้ครับ <laughs> อมตะมากเลย เดี๋ยวไปดูความเร็วครับ อิช ดูครับ จะให้เขาตั้งหลักก่อน มีช่วงหนึ่งครับเห็นว่าอยากได้ งอแงอยากได้รถใหม่เย้หาคริตอยากได้ไมโครใหม่ ดูครับ <gasps> โอ้แค่นี้ก็ตักจนหนักคริตเอ้ย รถเก่าๆก็เร็วเหมือนกันครับนี่เลย ไม่มีควันเลยอ่ะไม่มีควันสักนิดเลย รถดำ7 คันครับ ตอนมาก็มากันเป็นกลุ่มเลย เฮ้ยเราเจอลุงสวย ลุงสวย สวัสดีครับ <laughs> โอ้โหเจอลุงสวยเลย แม่แกมาวิ่งอยู่นี่เฉยเลย แม่ ลุงสวย จากสุรินทร์ครับ เคยมาวิ่งด้วยก็ยังมาวิ่งอยู่เหมือนเดิม น่าจะเพิ่งมาเนี่ยช่วงหลังปีใหม่นี่แหละ แต่รถแกยังสวยอยู่ฮะนี่ เดิมๆเลยอะ โอ้โหยังเร็วอยู่คริสเอ้ยแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วดูอ่ะ ดูครับลอกนาเนี่ยแม่แจ่มเลยอ่ะ เอาเรื่องอยู่นะ ศิษย์หลวงพ่อเข็มครับ <laughs> คริส วัดศรีตะครอง <laughs> ศิษย์หลวงพ่อเข็มวัดศรีตะครอง โอ้โหดินบอกว่าไม่พอกันเลยครับ นี่เลย ดูครับเครื่องไม่มีควันสักนิดเลย แค่นี้ก็พอแล้ว คู่เร็วขนาดนี้นี่วันละ100 กว่าสบายๆนี่ รถดำเยอะๆแบบนี้7 คันครับ7 ต่อ 1ครับ นี่เลยฮะ โอ้ โอ้โห ลูกสวย <laughs> เจอหน้าแล้ว <laughs> วิ่งมาแล้ว <laughs> โอ้โห <laughs> ลุงสวยครับยังน่ารักเหมือนเดิมครับ เต็มฮะ ลุงสวยดีโอ้โห ธรรมดาครับ คนแก่นี่ขยันครับตื่นแต่เช้า เมื่อก่อนนี่หนาวก็หนาวอยู่ด้วยกันเนี่ยทุ่งนาครับนอนนาครับพี่น้องเมื่อก่อนนี่ โอ้คันนี้กระโปรงขาดเลยอ่ะกระโปรงเหี่ยนเลยอ่ะทุกคน แต่ยังหล่อเหมือนเดิมอยู่นะ มีอะไรหายเป็นบางชิ้นส่วนอย่างเช่นตุ๊กตา <laughs> ตุ๊กตานี่หายตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็มีอะไรอะที่หายไปอีกก็ ไม่รู้อ่ะ อ๋อไฟกันชนเหรอ ว้าแม็ก นอกนั้นก็ยังหล่ออยู่เหมือนเดิมครับกระโปรงเหียนนิดหน่อยบางคุณขาดครับ อ่ะเปลี่ยนมาอยู่เลนนี้บ้างครับ โอ้รถดำไหม เอาเทตรงนี้เหรอ เฮ้ยไอ้คลิปมันกางมุ้งให้รถทำไมวะ ดูว่าเอามุ้งใส่ตรง130เนี่ยฮะ มันกลัวยุงกัดรถหรือเปล่า <laughs> โอ้กันฝุ่นครับกันฝุ่น กันฝุ่นชิ้นใหญ่ๆเข้าไปในหม้อน้ำครับ นี่ก็ช่วยได้อยู่ หรืออาจจะช่วยให้ร้อนกว่าเดิมไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะกรองฝุ่นครับกรองฝุ่น ไม่ให้ฝุ่นในชิ้นใหญ่ๆมันเข้าไปตันแผงหม้อน้ำนะ โอ้รถดำไหม7 คันครับ ดูครับโอ้มันไม่ช้าดอกนี่นะ เรือ เดี๋ยวมาดู นี่ ดูครับความเร็วของเขาไม่ธรรมดาครับ <coughs> บูชสลักนี่ไม่รู้เคยทำหรือยังนะ ตั้งแต่เอามานี่ก็ รู้สึกว่าจะใช้คันนี้บ่อยเหลือเกินครับมักไฟนี่จอดเลย คุณยายจอดเก็บครับ โอ้ ดูจอดรอกันเป็นแถวเลยครับทุกคน เนี่ยย้ายมาที่ใกล้ๆ ตรงนี้แล้วเนี่ย ทุกวันนี้เสี่ยคริตบอกดิน ขนาดลอกนายังได้ซื้อดินขุดแล้วครับนี่ ซื้อดินตักลอกหน้าดินแล้วนะนี่ ไม่ เมื่อก่อนนี่หน้าดินไม่ต้องซื้อนะครับ แถวบ้าน <coughs> ไม่ว่าจะขุดสระหรือหน้าดินก็แล้วแต่ไม่ต้องซื้อ ทุกวันนี้ได้ซื้อแล้ว โอ้ อาคริตดับดะดับดะเลยนี่ อ่ะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ